สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้สิมีข้อมูลแนวทางใดแน่ ติดตามกันเลยค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดตี๋น้อยนะคะ อาจารย์ให้บนมานะคะ ให้ 901 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดตี๋น้อยอีกใบนะคะ อาจารย์ให้เด่น 0 1 2 นะคะ สองตัวอาจารย์ให้ 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางล่างของย่าโมออกศึกนะคะ อาจารย์ให้ 0238 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางเลขล่างของแอดปัญญานะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 15 นะคะ งวดนี้อาจารย์ให้ 12 17 18 72 82 78 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของสองตัวบนล่างนะคะ 16 เดือน 8 เข้า 83 1 เดือน 9 เข้า 83 16 เดือน 9 เข้า 75 1 เดือน 10 เข้า 96 16 เดือน 10 เข้า 51 นะคะ งวดนี้อาจารย์ให้ 53 54 57 58 93 94 95 97 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของสูตรสำเร็จน็อกแชมป์นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 15 นะคะ งวดนี้อาจารย์ให้ 358 นะคะ สองตัวอาจารย์ให้ 31 33 35 37 51 53 55 57 81 83 85 87 สามตัวอาจารย์ให้ 531 851 381 537 857 387 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดควรนะคะ อาจารย์ให้แนวทางบนกับล่างมานะคะ อาจารย์ให้ 8 กับ 9 สองตัวอาจารย์ให้ 84 85 87 88 นะคะ 94 95 97 98 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางล่างของแอดน้ำนองนะคะ อาจารย์ให้ 20 50 58 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของคนศรีสะเกษนะคะ อาจารย์ให้ 6152 ค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชาลดานะคะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 15 นะคะ งวดนี้อาจารย์ให้บนล่างฟัน 3 นะคะ สองตัวอาจารย์ให้ 03 04 05 33 34 35 53 54 55 ค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์นะคะ ที่ให้ข้อมูลมาเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ถูกเลขถูกหวยทุกๆงวด เฮงๆ รวยๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับทางช่องมารวยนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ